Re Youth อี พี สอง เปิดปุ่มย้อนวัยในเซลล์ Re Youth ถอดรหัสย้อนวัยด้วยวิทยาศาสตร์แห่งชีวิต ถ้าคุณสามารถย้อนนาฬิกาชีวิตได้ คุณจะอยากกลับไปวัยไหน คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ในร่างกายของเรามีนาฬิกาแห่งวัยซ่อนอยู่ในทุกเซลล์ และมันไม่ได้เดินตามอายุในบัตรประชาชนเสมอไป นาฬิกานี้มีชื่อว่า Epigenetic Clock และข่าวดีคือ นักวิทยาศาสตร์เริ่มรู้วิธีรีเซ็ตมันได้แล้ว วันนี้คริสซี่จะพาคุณไปเปิดประตูสู่การรีเซ็ตเซลล์ด้วยวิทยาศาสตร์ที่ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่ใช้ได้จริงในชีวิตค่ะ Epigenetic Clock นาฬิกาอายุที่แท้จริง นักวิทยาศาสตร์ชื่อดอกเตอร์สตีฟ ฮาวเวิร์ดจาก ยู ซี แอล เอ ได้ค้นพบว่า เราสามารถวัดอายุที่แท้จริงของร่างกายเราได้จากระดับ ดี เอ็น เอ methylation ดี เอ็น เอ methylation คือกระบวนการที่ยีนถูกเปิดปิด เหมือนสวิตช์ที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย ยีนบางตัวควรถูกเปิดในวัยเด็ก บางตัวควรถูกปิดในวัยผู้ใหญ่ แต่เมื่อแก่สวิตช์พัง ยีนทำงานผิดเวลา คือความเสื่อมเริ่มมากขึ้น ความแก่เท่ากับความสับสนของยีน ดรเดวิดซินแคลร์กล่าวว่า We don't age because our cells die. We age because our cells forget how to live. ลองนึกภาพเซลล์ในร่างกายเป็นนักแสดงละครเวทีตอนวัยเด็ก ทุกคนเล่นบทของตัวเองเป๊ะ แต่พอเราอายุมากขึ้น นักแสดงเริ่มลืมบท เดินมั่ว บางคนที่ควรเป็นพระเอก กลับไปยืนหลังกำแพง นี่แหละค่ะ คือความแก่ระดับยีน รีเซ็ตได้ไหม ได้สิ ในปี สองพันหก นักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นชื่อ ดรชินยายามานากะ ค้นพบว่ามียีนสี่ตัวที่สามารถเปลี่ยนเซลล์ผู้ใหญ่ให้กลับไปเป็นเซลล์เด็กได้อีกครั้ง เรียกว่า ยามานากะ Factors โอ ซี ที โฟร์ เอส โอ เอ็กซ์ ทู เค แอล เอฟ โฟร์ ซี เอ็ม วาย ซี แนวคิดนี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้โลกวิทยาศาสตร์นำไปต่อยอดในการย้อนวัย โดยไม่ทำลายเซลล์เดิม เหมือนคุณกดปุ่ม refresh ให้เซลล์จำตัวเองได้อีกครั้ง เรารีเซ็ตได้แค่ในแลบหรือในชีวิตจริง ข่าวดีคือ แม้เราจะยังไม่สามารถฉีดยามานากะ factor ใส่ตัวเองได้ แต่มีวิธีกระตุ้นรีเซ็ตเซลล์อย่างปลอดภัยที่คุณเริ่มได้ทันทีค่ะ วิธีที่หนึ่ง การอดอาหารเป็นช่วง intermittent fasting ทำให้ร่างกายเข้าสู่ภาวะออโตฟาจี กำจัดของเสีย รีเซ็ตภายใน เปิดการทำงานของยีนเซอร์ทูอินและ เอ เอ็ม พี เค วิธีที่สอง การออกกำลังกายแบบโซน ทู และ เอช ไอ ไอ ที กระตุ้นยีนฟื้นฟู และเพิ่มประสิทธิภาพไมโตคอนเดรีย แหล่งพลังงานของเซลล์ วิธีที่สาม การเสริมสารอาหารที่รีเซ็ตเซลล์ เช่น Resveratrol Spermidine เอส เอ็ม เอ็น Pterostilbene Epigenetic Lifestyle ชีวิตที่เขียนใหม่ได้ งานวิจัยจากสแตนฟอร์ดพบว่า เพียงแค่คุณเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ แปด สัปดาห์ ก็สามารถลดอายุ Epigenetic Clock ได้จริง สิ่งที่ต้องปรับ หนึ่ง กินผักสดหลากสีให้มาก สอง นอนให้ลึก ปิดจอ หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน สาม ขยับร่างกายทุกวันแม้แค่ สิบห้า นาที สี่ อยู่ใกล้ธรรมชาติ ลดฮอร์โมนความเครียด ห้า ฝึกสมาธิให้สมองรู้ว่าร่างกายยังปลอดภัย ความอ่อนเยาว์คือภาวะของจิตใจด้วย คุณอ่อนวัยได้ในร่างกาย แต่การอ่อนวัยที่แท้จริงต้องเกิดขึ้นในใจด้วย จงมองตัวเองเป็นคนหนุ่มสาวที่มีพลังงานไม่รู้จบ แล้วร่างกายจะตอบสนองตามสิ่งที่คุณเชื่อ แรงบันดาลใจที่ใช้ได้จริง ตอนนี้คุณมีปุ่มรีเซ็ตในร่างกายอยู่แล้ว คำถามคือ คุณจะกดมันไหม คริสซี่พร้อมจะพาคุณเดินไปด้วยกันสู่ชีวิตใหม่ที่ทั้งอ่อนเยาว์ มีพลัง และเปล่งประกาย เริ่มเลยค่ะ รีเซ็ตตัวเองให้โลกได้หันมามองคุณ รักนะคะ จากใจคริสซี่ค่ะ